สวัสดีครับ วันนี้เป็น ถึงคิวที่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยนะครับ จะต้องเช็คดวงตัวเองบ้างแล้วว่า ช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ก็อายุ 50 กว่าๆแล้วนะครับ เราก็ต้องรอบคอบอยู่เสมอ ชีวิตเรื่องราวบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็อยากจะได้ไพ่ดีๆ ไพ่เหรียญ ไพ่การเงิน ไพ่ชื่อเสียง ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่พระ มาดูแล้วกันว่าชะตาชีวิตจะเป็นยังไง ตั้งจิตอธิษฐาน นับจากวันนี้ไป งานจะเยอะไหม เงินจะเข้ามาเยอะไหม ใช้หนี้ใช้สินเขานะครับ <laughs> คนเราเกิดมาชีวิตมันต้องเป็นหนี้จะได้มีเครดิต หนี้จากความบ้าบิน หนี้จากอะไร หนี้จากการเกิดจากการผ่อนทรัพย์สิน หนี้ที่จะแปลความหมายว่าพาเราไปให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทุกคนก็อยู่ภายใต้โลกใบนี้นะครับ ก็จะต้องมีชีวิตเรื่องราวความสุขความรัก อาหารขนมนมเนยของกินนะ การกุศลสิ่งต่างๆนะการไปเที่ยวการอะไรทั้งสิ้นมาดูซิ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และก็ 10 นะครับ ได้ไพ่มาครบ 10 ใบแล้วครับ มาดูซิเรื่องราวของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่าง วางไพ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และก็ 10 ดูดวงคนมามากมาย ถึงเวลาที่บางครั้งเราก็จะต้องเช็คชะตาตัวเองบ้างนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่เข้าข้าง ดีก็ต้องบอกว่าดี ร้ายก็ต้องบอกว่าร้ายนะครับ ชีวิตเรื่องราวของมนุษย์บนโลกใบนี้ที่ชื่อว่า อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือนายมงคลรอดเที่ยงธรรมออสนะครับ ชื่อเล่นชื่อออสนะครับ อายุก็ 50 ปีนะครับ เดือนมีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ก็ประมาณ 50 ปีกับ 7 เดือนหรือ 8 เดือนประมาณนี้นะ มาดูนะครับ เรื่องราวนับจากวันนี้ไป โอ้โห กงล้อสมบัติ Wheel of Fortune เอาละครับ เป็นปีทองของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมบ้างแล้ว สา ธุ นะครับ เงินทองความเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สมบัติใช้หนี้ใช้สินสิ่งต่างๆ ให้หมดสิ้นไปนะครับกงล้อสมบัติเนี่ย เป็นไพ่ลัคกี้ เป็นไพ่ที่ดีมากนะครับนะขยี้เลย ขยี้เลยนะถ้ามันเป็นไพ่ดีเราก็ขยี้ขยี้ขยี้นะครับกงล้อสมบัติเป็นไพ่ดีไพ่ lucky เหมาะกับเลขมงคลให้โชคให้ลาภนะครับดวงก็เป็นดวงคือเหมือนกับพาคนให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยรวมถึงตัวเองนะครับสาธุให้ทุกคนมีความสุขความเจริญขอให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมีความสุขความเจริญร่ำรวยใบที่2ครับได้ไพ่อะไรมาประกบตัว Magician โอ้โห ได้ไพ่ Magician เลยนะครับไพ่ Sixth Sense ไพ่ลางสังหรณ์ไพ่เอาดีเกี่ยวข้องกับหมอดูมูเตลูออนไลน์โลกโซเชียล communication การติดต่อสื่อสารและสิ่งใหม่ๆผู้ Magician เนี่ยปัญญาคำพูดสติปัญญาอะไรที่ทำงานได้หลายๆอย่างแล้วก็เป็นที่ดลใจลางสังหรณ์เพราะ Magician เนี่ยมีไพ่เหรียญถ้วยดาบไม้เท้าและเครื่องหมาย infinity ความคิดไม่สิ้นสุดนะครับจึงแปลความหมายว่าสิ่งใหม่ๆอ่ะใบที่3นะครับได้ไพ่9ไม้เท้ารักและหวงแหนรักและหวงแหนในอาชีพก็คือมีไพ่ดีรักและหวงแหนก็คือการตั้งใจทำอะไรที่เป็นงานของเราเนี่ยมีความรับผิดชอบที่ดี ที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็คือชื่อเสียงของเรานะครับงานเยอะมากนะครับติดต่อมาแล้วก็หลายๆแบรนด์หลายๆบริษัทนะครับก็มีคนที่เอานะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยไปเสนองานก็ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากนะครับคนที่เสนองานให้กับอาจารย์ก็ตอบรับบอกว่าได้งานแล้วนะครับมีปั๊มน้ำมันนะครับมีเพจของปั๊มน้ำมันชื่อดังนะครับก็จะมีดวงของปีหน้า 2567 นะครับแล้วก็บริษัทประกันภัยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขออุบอิบไว้ก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวรอให้เขียนเสร็จแต่จริงๆก็นะครับเขียนไปเมื่อปีนี้แล้วก็ต่อปีหน้าอีกนะครับก็ขอขอบคุณนะสำหรับใครอยากจะติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมงานอีเวนต์รับงานทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับเบอร์ตามนี้เลย 0871084664 นะครับก็มีประวัติออกรายการต่างๆนะครับของคุณวูดดี้ก็มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มีนะครับก็คือนะครับคนดังนั่งเคลียร์นะครับแล้วก็นะครับคุณตุ๊กกี้เวิร์กพอยต์นะครับก็หลายๆรายการที่เรานะครับเคยได้รับเชิญมาก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับแล้วปัจจุบันก็เป็นคอลัมนิสต์ของไทยรัฐนะครับอีจัน คมชัดลึกนะครับสยามรัฐออนไลน์สมายเรดิโอ 98 FM นะครับบางกอกทูเดย์แล้วก็นะครับ ไลน์ทูเดย์นะครับมันเยอะจนบางทีอาจจะจำไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ขอโทษด้วยนะสยามรัฐออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับถ้าเอ่ยชื่อซ้ำไปก็ขอโทษด้วยนะครับมาดูนะครับใบที่4นะครับได้ไพ่ ราชาถ้วย King of Cup นะครับราชาถ้วยนี้ก็แปลความหมายว่ามีผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาสาธุสาธุเนาะเราเป็นนะครับผู้น้อยเราก็ต้องนะครับอ่อนน้อมให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักหรือแฟนคลับรักทุกคนนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็มนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งนะครับที่พยายามจะใช้วิชาความรู้ที่เราศึกษามาร่ำเรียนมาก็ดูหมอมา40กว่าปีนะครับ40กว่าปีเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าที่บ้านของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยนะครับเป็นคนทรงเจ้าคุณตาของอาจารย์เป็นคนทรงเจ้าแล้วก็เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับมาตั้งแต่เด็กคืออยากรู้อยากเห็นเนี่ยก็เลยศึกษาแล้วก็เลยนะครับจับพลัดจับผลูกลายมาเป็นหมอดูนะครับก็คือล้ำไปก่อนใครๆนั่งโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ครัชดาภิเษกนะครับในปี 2541 ก็คือลูกเกิดพอดีในปีนั้นนะเป็นหมอดูที่โรงแรมได้รับการอนุญาตจากคุณอภิชาติชโยภาสเจ้านายของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมที่ยังนะครับเมตตาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาถึงทุกวันนี้นะครับท่านเรียกไปหาเรียกไปนะครับนี่นะครับมีได้พระนะครับได้พระมานะครับท่านก็ให้มามากมายนะครับในสิ่งต่างๆที่ท่านทำไว้นะครับนี่ก็มีล่าสุดนะครับท่านก็ให้เหรียญพระพิฆเนศองค์เหรียญพระพิฆเนศนะครับองค์เหรียญพระพิฆเนศแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นเหรียญองค์พระพิฆเนศด้านหลังเป็นพ่อแก่นะครับพ่อแก่บรมครูเลยนะครับบรมครูนะครับคุณอภิชาติบอกว่านี่คือให้เฉพาะคนที่รักชอบพอกันเลยนะครับเขาก็ให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาท่านให้มานะครับมีหลากหลายนะก็ให้มาทั้งแจกนะครับกับลูกศิษย์อาจารย์มงคลก็เป็นนะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นยันนะครับเป็นยันเรียกว่านะครับ8ทิศอ่ะเดี๋ยวต้องเอามาให้ดูหยิบมาให้หมดเลยของขลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับก็จะมีมากมายนะครับมากมายที่ท่านเขาให้มาแล้วก็ไปมูเตลูมานะครับจะมีทั้งกำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทองที่อาจารย์ไปถึงปลุกเสกถึงหมาเก๊านะครับฮ่องกงแชกงหมิวนะครับพม่านะครับไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็มีหลากหลายเนาะนะครับก็กำไรหยกก็สิ่งต่างนะครับแล้วก็มีกังหันนะครับกังหันแชกงหมิวนะครับอาจารย์ก็บูชามานะครับแล้วก็ท่านก็นะครับเจ้านายของอาจารย์ก็ให้มานะครับอ่ะมาท่านเมตตาเราก็ดีเราก็ดีใจแล้วทุกท่านด้วยนะแฟนคลับเพราะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยถ้าไม่มีแฟนคลับทุกคนเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเนาะการเขียนคันทำนายของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยก็ต้องอาศัย แฟนคลับเป็นผู้อ่านนะครับอ่ะมาดูนะครับได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นนะครับใบที่5ได้ไพ่4ดาบนะ4ดาบอาจารย์ก็สุขภาพพวกเอาวัยนี้แล้วเนาะ50มันก็ต้องมีพวกกระดูกกล้ามเนื้อบ้างนะสิ่งต่างๆนะครับใบที่6นะครับได้ไพ่นะ The Moon นะ The Moon ก็ดึกดื่นมืดค่ำทุกคนก็คงจะเห็นอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตามความเป็นจริงเนาะตี 3ตี 4ตี 5นะครับบางทีก็ต้องตื่นมาเขียนดวงประจำวันนะแต่อาจารย์พักผ่อนเยอะนะต้องบอกไว้ก่อนนะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยก็เป็นคนพักผ่อนเยอะ เพราะนอนนะครับทำงานอยู่ที่บ้านมีลูกค้ามาเราก็นะครับทำงาน ดูดวงแต่ลูกค้ากลับผมก็นอนเหมือนกันนอนง่ายหลับง่ายนะครับโชคดีตรงที่ว่าเป็นคนกินง่ายหลับง่ายแต่เดี๋ยวนี้การกินการทานบางทีมันก็ต้องหาอะไรที่เป็นตื่นเต้นหน่อยเพราะบางทีกินเดิมๆมันก็กินได้น้อยลงนะครับบางคนก็เห็นอาจารย์ตัวเล็กลงนะเพราะว่าผมการทานเนี่ยมันจะไม่เหมือนตอนเมื่อก่อนมันก็ท่านเมตตามากเวลากินก็นะครับก็กินแบบเต็มที่พาลูกพาแฟนพาครอบครัวไปทานกันเต็มที่ปัจจุบันมันก็เริ่มแบบตามวัยเนาะนะครับมาดูด้วยครับใบที่7 8ถ้วยก็ยังพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมนะครับก็คือพูดง่ายว่าคนที่ทำเกี่ยวข้องกับคนทุกข์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยทำเกี่ยวข้องกับคนทุกข์คนกังวลนะครับคนมีความว้าวุ่นนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็นะครับสามารถที่จะช่วยเหลือนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นยัน8ทิศนะครับก็นะครับ คุณอภิชาติชโยภาสเจ้านายของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมท่านก็นับเมตตาให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยนำมานะครับไปปลุกเสกไปต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวก็อันนี้ก็จะไปปลุกเสกนะครับแล้วก็สร้างสิ่งที่ดีให้มีความเป็นสิริมงคลกับตนเองและลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับใบที่8นะครับได้ไพ่7ดาบ <laughs> 7ดาบ Wheel of Fortune นะก็นะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยก็คือประมาณว่านะครับหาเลขมงคลให้กับคนที่มีโชค7ดาบกับ Wheel of Fortune นะจะมีโชคมีลาภให้กับบุคคลที่เป็นนะครับก็ตอนนี้ได้ฉายานะครับที่สื่อให้สื่อลงให้ด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยก็คือวีรบุรุษค่ากับข้าวนะถูกลอตเตอรี่กันไปถูกอะไรต่างๆกันไป7ดาบก็เรียกว่าทหารขโมยดาบหนีออกจากค่ายนะครับมันก็คือเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคนั่นเองแต่ถ้าเราเป็นไพ่ lucky เงี้ยไพ่ lucky ขึ้นมาเป็นใบแรกนะ Wheel of Fortune นะมีโชคมีลาภพาให้เขาร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จอาจารย์มงคลก็ได้รับผลบุญจากความร่ำรวยของเขาเขาก็มาดูหมอบ้างหรือว่าบูชา ข้าวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมกำไรหยกมหาโภคทรัพย์นะครับกำไรหยกมหาโภคทรัพย์นะใครอยากได้อยากบูชาก็โอนเงินมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 028-282-3931 นะครับ 1,599 บาทมี2เส้นเลยนะ2เส้นไปเลยนะครับมีกำไรหยกนะครับแล้วก็นะครับ ต่อเงินต่อทองนะครับกำไรหยกนะครับมีกังหันมีน้ำเต้านะครับเป็นในเรื่องของกำไรหยกเนี่ยทำให้คนเนี่ยที่สวมใส่บูชาเนี่ยเย็นนะครับใจเย็นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนำไปปลุกเสกที่วัดแชกงหมิวนะครับที่ฮ่องกงแล้วก็นะครับท่านนะครับเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะครับแล้วก็ไปที่หมาเก๊าวัดนะครับวัดอาม่าเจ้าแม่ทับทิมนะครับแล้วก็ไปที่เมียนมานะครับไปที่พม่านะครับไป พระธาตุอินแขวนไปชเวดากองแล้วก็หลายๆที่ไปนะครับพระพี่นางนะครับสุพรรณกัลยานะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ไปขอให้ท่านนะครับเมตตาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเมตตาทุกๆคนเป็นสิ่งที่พึ่งทางด้านจิตใจนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นสิ่งที่พึ่งทางด้านจิตใจให้เรามีความหวังมีความฝันมีความรู้สึกที่แบบคนเราเนี่ยพอถ้าสิ้นหวังสิ้นฝันหรืออะไรแล้วแต่มันจะไม่มีความสุขบางคนก็ซึมเศร้าบางคนก็กลัวก็ใช้สิ่งต่างๆเนี้ยโดยเฉพาะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยก็คือเหมือนกับแรงบันดาลใจสร้างความฝันมีความรู้สึกว่าฉันจะมีโชคมีลาภฉันจะมีสิ่งที่ดีอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนี่ก็ปากพระล่วงนะครับวาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะอาจารย์ก็ขอเขาอาจารย์ก็เหมือนกับตั้งขึ้นมาเองอะใครบางคนโอ้ยจ้าวาจาศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ก็ขอนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้เขาเมตตาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขออวยพรชมทุกคนทุกคนร่ำรวยมีความสุขความเจริญให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมีความสุขความเจริญมีสิ่งที่ดีมีโชคมีลาภเป็นคนที่พาให้เขาประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภขยันการงานมีสิ่งต่างที่ดีนะครับมาดูนะครับใบที่9ได้ไพ่ The Fool <laughs> สไตล์อาจารย์หมดคนรอดเที่ยงธรรมอยู่แล้วตลกติงต้องอารมณ์ดีไพ่ชุดใหญ่ครบ4ใบแล้วนะครับมี Wheel of Fortune มี Magician มี The Moon มี The Fool The Fool ก็คือทำให้เขาขำทำให้เขาหัวเราะ ทำให้เขามีความสุขเพราะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยใช้สูตรคำว่าคิดบวกมองทุกข์ให้เล็กลงไปนะครับอยากหัวเราะอยากมีความสุขอยากมีอะไรต่างๆจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตซึ่งก็อยากจะทำให้มันได้อย่างนี้แหละเพราะคนเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายกันด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเราก็อยากที่จะเกิดมาบนโลกใบนี้มีทุกข์ให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดด้วยความคิดด้วยคำพูดด้วยวาจาอุปสรรคชีวิตสิ่งต่างเรามีกันทุกคนแหละแต่เรามองทุกข์ให้เล็กลงไปทุกเครือข่าย <laughs> ใครไปตรงห้วยขวาง <laughs> จะมีนะครับร้านที่เขาแจกซิมทุกซิมเลย AIS นะครับหรือ True หรืออะไรทุกค่ายทุกเครือข่าย <laughs> จำเขามาพูดเหมือนกันใบที่10นะครับดูนะครับได้ไพ่นะครับชาลี แน่ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ของคำว่าเดินทางมุ่งมั่นมีความเป็นตัวตัวเองมีความอุตสาหะวิริยะเพราะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตอนนี้ผมก็ใช้สูตรนะครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ผมใช้การดูหมอด้วยสักลายมือด้วยนะครับสักลายมือของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่เจ็บสีไม่ติดนานเป็นการเหมือนเจิมเป็นการเหมือนเจิมเส้นที่ดีใส่ลงไปเส้นวาสนาเส้นกิตติยศเส้นพุทธเส้นต่างๆที่มีความหมายอยู่จริงประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมที่ดูลายมือมา40กว่าปีนะครับเป็นตั้งแต่เด็กรู้จักเส้นต่างๆนำเส้นต่างๆมาเขียนบนฝ่ามือสีไม่ติดนานไม่เจ็บไม่เน้นลงลึกไม่เน้นอะไรทั้งสิ้นให้กับคนที่ไว้ใจและศรัทธากับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมศรัทธารักบูชาเชื่อใจไว้ใจว่าผมจะพาทุกท่านมีความร่ำรวยผมจะพาทุกท่านมีโชคมีลาภมีการงานมีสุขภาพแข็งแรงมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับขอให้ทุกท่านเชื่อใจผมผมนำการเขียนลายมือสักลายมือกับการดูดวงมาบวกกันทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมีค่าบูชาครูกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม 2,000 บาท 2,000 บาทเท่านั้นนะครับด้วยความบ้าบิ่นของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเราเลี้ยงชีพด้วยเราได้เงินตรงนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยทุกวันอังคารนะครับทุกวันอังคารจะนำเงินที่ได้บางส่วนนะครับที่จะไปช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้านะครับบางส่วนเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วนะครับเมื่อก่อนก็จะมีทั้งวันอังคารและวันพฤหัสถ้าผมไปถ่ายรายการเนาะแล้วผมก็นำอาหารที่ผมซื้อหรือว่าช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปให้เพื่อนเพื่อนที่มายาฮอตนิว PSI 44 ที่ผมถ่ายรายการพลังแห่งดวงดาวทุกวันอังคารเนี่ยได้กินได้ทานให้คนที่ได้ร่วมงานกับเรามีความสุขกินอิ่มมีหน้าตายิ้มเบิกบานแล้วก็ผมก็นำเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วที่ผมทำมานะครับผมใช้ชีวิตว่า ผมมีเงินได้มาผมก็จะได้ส่วนแบ่งสิ่งต่างๆที่ผมได้มาเนี่ยไปคืนให้กับสังคมบางส่วนที่ผมสามารถช่วยเหลือได้เพื่อให้ผมมีความรู้สึกสุขใจอิ่มเอมใบหน้ายิ้มแย้มแล้วก็วัยหน้านะครับผมบอกว่าผมอายุ50แล้วคนก็หัวเราะกันบ้างเฮ้ยทำไมหน้าตาเหมือนเด็กเหมือนคนล่าเริงเหมือนคนที่แบบมีออร่าผมก็กราบขอบพระคุณนะกราบขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบพระคุณ ขอบพระคุณสิ่งทุกอย่างที่ผู้คนชมมานะครับ ว่าอาจารย์หน้าเด็กมีความร่าเริงมีความสนุกสนานด้วยอาจจะเป็นแบบนี้ผมเห็นไหมไพ่ก็จะขึ้นมาตามความเป็นจริงนะใครเป็นยังไงก็หน้าตานะครับผมได้ไพ่ Lucky นะครับ Wheel of Fortune Magician มูเตลูแล้วก็ช่วยเหลือคนคลายความทุกข์นะครับผมจะสัญจรนะครับผมจะสักลายมือที่บ้านแล้วก็ดูดวงให้กับท่านและถ้าใครอยากที่จะติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคนละ 2,000 บาทจะเป็นต่างจังหวัดจะเป็นที่ไหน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 แล้วแต่นะครับรวมกลุ่มไว้เยอะๆให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยไปแล้วคุ้มไปแล้วมันเหมือนกับได้ค่านะครับสิ่งต่างๆค่าใช้จ่ายแล้วก็เลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกคนนะติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ 0871084664 นะครับผมจะไปให้ทุกคนเลยก็คือทำกันบ้านล่วงหน้าสถานที่แห่งตรงนั้นหรือเป็นยังไงติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ถ้าไว้ใจอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ Lucky เห็นไหมครับ Wheel of Fortune กงล้อสมบัติ นะครับติดต่อก็คือนะครับรวบรวมการเงินให้กับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยนะครับพอรวบรวมเสร็จแล้วนะครับก็นะครับให้นะครับส่งมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีนะครับ028 282 3931 หรือใครจะติดต่อนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมให้ ไปนะครับที่ไหนยังไงรับงานอีเวนต์ให้กับนะครับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมที่คนมาเรียนคนมาติดต่อคนมาอะไรสำหรับใครอยากจะเรียนลายมือนะครับไพ่ยิปซีนะครับสักลายมือกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับผมสอน 10,000 บาทวิชาละ 10,000 บาทนะครับคุ้มประสบการณ์ชีวิตของผมจากเรื่องจริงนะครับผมได้ฉายาหมอดูไฮโซแต่ชีวิตจริงของผมเนี่ยก็โลโซโลโซผมมาจากความลำบากต่อสู้แล้วก็ขยับขยับโดยที่นะครับใช้ผลงานใช้ฝีมือที่40 กว่าปีเนี่ยนะครับสร้างจนได้เป็นคอลัมนิสต์ต่างๆไทยรัฐนะครับอีจันนะครับสมายเรดิโอสยามรัฐคมชัดลึกบางกอกนะครับ Today Line Today นะครับทุกคนจะมีในเรื่องของเลขมงคลดวงประจำวันการทำนายแล้วก็ในอนาคตอีกแล้วก็ผมผ่านงานมานะครับเรียกว่าเพียบเลยนะครับถ้าเกิดใครได้เห็นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมได้รับเชิญในห้างเนี่ยเอ็มโพเรียมเอ็มคอเทียนะครับเซ็นทรัลนะครับพารากอนนะครับพารากอนเนี่ยเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็โรบินสันแล้วก็นะครับแฟชั่นไอแลนด์โอ้โหทุกที่เลยนะทุกในเครือของนะครับเซ็นทรัลและในเครือของโรบินสันนะครับเรียกว่าไปมาหมดนะครับ on tour ให้กับเครื่องสำอางเซ็นทรัลเทรดดิ้งลอรีออลเอลกาก็มีบางส่วนนะครับเอลกาก็เป็นของลอรีอา เอสเต้ลอเดอร์ที่อาจารย์ได้มาตอนนั้นนะครับแล้วก็ ลักเอเชียชิเชโด นะครับแล้วก็หลายบริษัทที่อาจารย์อาจจะจำไม่ได้นะครับไม่ได้เอ่ยก็ขอนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เคยจ้างอาจารย์มงคลไปทั่วเลยเมื่อก่อนนี้ได้รับเชิญตั้งแต่นะครับ เขาเรียกว่าเอ็มโพเรียมเนี่ยเพิ่งเปิดอาจารย์ก็ได้นะครับวันนะครับที่ไปวันเปิดเนี่ยอาจารย์ก็มีด้วยนะครับของเครื่องสำอางตอนนั้นเป็น RMK ถ้าอาจารย์จำไม่ได้เนาะถ้าจำไม่ผิดไม่ให้จำไม่ได้จำไม่ผิดใช่นะครับ RMK นะครับตอนนี้ก็นะครับจำอยู่ในความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างผมขอบพระคุณนะผมก็ฉายาหมอดูไฮโซจริงๆแต่ก็ชีวิตโลโซโลโซที่ได้ฉายาหมอดูไฮโซเนี่ยก็เพราะผมเคยทำรายการทีวีนะครับอยู่ช่องทีวีไดเรกรายการโฮโรไฮโซยังอยู่นะคำว่าอยู่เนี่ยคืออยู่ใน YouTube ลองพิมพ์เข้าไปดูโฮโรไฮโซก็จะมีรายการนี้ร่วมกับนะครับผู้จัดการส่วนตัวนะครับที่เขาเป็นนักข่าวสายไฮโซที่ให้ฉายาผมแล้วก็มาร่วมทำรายการทีวีด้วยความสนุกสนานได้นะครับสถานีทีวีไดเรกให้เวลามานะครับอยู่ประมาณน่าจะ 6-7 ปีเชิญไฮโซของบ้านของเมืองมาเป็นแขกรับเชิญมีในเรื่องของการดูดวงนะครับตรวจชะตาและอัปเดตนะครับอัพในเรื่องของว่าไฮโซท่านนั้นทำอะไรอยู่หรือเป็นยังไงนะครับฝากติดตามด้วยพิมพ์เข้าไปโฮโรไฮโซและทุกวันนี้ก็ ยังมีรายประการประจำนะครับแล้วก็ได้รับเชิญบ้างนะครับรายการประจำก็พลังแห่งดวงดาวทางช่องมายาฮอตนิว PSI 44 ไทยสดถ่ายทอดสดทุกวันอังคารเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับทางช่องมายาฮอตนิว PSI 44 เนี่ยวันนี้อาจารย์จึงต้องมาตรวจดวงชะตาว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปสัญจรนะครับสักลายมือและตรวจดวงชะตาผมคิดค่าครูแค่ 2,000 บาทท่านละ 2,000 บาทนะรวบรวมกันเยอะๆนะครับให้อาจารย์ไปแล้วได้คุ้มนะครับขอบพระคุณมากนะฝากเพจของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม Facebook ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมีเพจของเศรษฐีมงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยนะครับยังไงก็ขอบพระคุณได้ไพ่ที่ดีนะครับไพ่ที่ดีผมก็รู้สึกดีใจนะครับว่าไพ่ตอนนี้เป็นไพ่ดีมากนะครับทำให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยนะครับจะมีสิ่งต่างๆที่ดีนะครับไพ่ก็เป็นตามรูปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวก็นะครับ นะครับตามนี้เลยนะไพ่ตรงนี้นะครับสำหรับเพจนี้ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสำหรับ Facebook ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วก็เบอร์โทรตามนี้ด้วยนะครับ นะครับ 0871084664 ตอนนี้ไลน์เต็มไลน์เต็มหมดเลยไลน์เต็มไลน์ต้องใช้เครื่องที่3เลยนะครับตอนนี้ก็ต้องมี QR code เครื่องที่1เครื่องที่2เนี่ยนะครับตามเบอร์เมื่อก่อนเป็นเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้เต็มหมดเลยนะสำหรับนะครับ ตรงวิดีโอนี้ YouTube นี้อาจารย์จะจบก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับส่วนอีก2อันนะครับรอก่อนเพราะอาจารย์จะเอานะครับรูปภาพนะครับรูปภาพของไพ่ นะครับมาให้นะครับดูกันก็เลยต้องขอจบนะครับอันนี้ก่อนนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ติดตามกันนะครับ YouTube เดี๋ยวอาจารย์จะลงทั้ง3กล้อง3เครื่อง3กล้องถ่ายเลยนะครับขอบคุณมากครับรวยรวยเฮงเฮง ที่จะรีบจบก่อนเพราะว่าจะเอาภาพมาให้เห็นว่าภาพมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ ภาพไพ่ที่ได้นะครับ ได้ตามนี้นะครับตามภาพตรงนี้นะครับ นี่ครับไพ่ที่อาจารย์เปิดได้นะครับไพ่ที่อาจารย์เปิดได้นะครับเราใช้3เครื่องเลยอุ้ยตกเลยเครื่องนี้ <laughs> โอ้เครื่องนี้ตกนะ นะครับนี่เป็นสดๆของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนาะสดๆในทางที่นี้คือถ่ายกันสดๆเลยนะครับ ว่ากันนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณสำหรับใครที่นะครับติดตามอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะไพ่เป็นตามนี้นะครับก็นำความสุขความเจริญร่ำรวยมาให้กับทุกๆคนแน่นอนเพราะได้ไพ่รักกี้เป็นไพ่แรกเลยกงล้อสมบัตินะครับเรียกว่า นำโชคนำลาภนำความดวงดีให้กับทุกคนที่จะเชิญอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ไปแล้วก็ร่ำรวยมีสิ่งที่ดีกันนะครับขอบพระคุณมากนะขอบพระคุณให้ร่ำให้รวยให้ประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างๆที่ดีดวงชะตาของอาจารย์มงคลก็รอดแล้วรอดเที่ยงธรรมนะชื่อจริงนามคุณจริงครับมงคลรอดเที่ยงธรรมก็ขอให้ทุกคนรอดเช่นเดียวกัน ดวงดีเราพากันไปเนาะรักและเมตตาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะถ้าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมีในเรื่องของการพาไปกราบไหว้พาไปมูเตรูทั้งในไทยหรือต่างประเทศก็ช่วยกันนะครับช่วยกันอุดหนุนอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือว่าผู้ที่ว่าจ้างอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอให้แบรนด์ที่ว่าจ้างของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปดูหมอไปช่วยเหลือไปเสริมทัพอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทั้งหมดทุกคนเลยนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่น การเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังมีโชคมีลาภคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสาตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของทุกๆคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไป ตลอดกาลนานเถิดสาธุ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 นะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังหมานหมาน <laughs>